สวัสดีค่ะ วันนี้นี่นาจะมาพาทำหมูยอนะคะ จะพาเพื่อนๆมาทำหมูยอ เดี๋ยวหาถุงมือก่อน หมูยอเห็ดหูหนูนะคะ วันนี้ เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว ทำหมูยอนะคะ นี่คือหมูที่เรา เตรียมไว้นะคะ ที่นี่หนาเตรียมไว้ นะคะ หนาแช่แข็งไปนานหน่อยนึง มันก็เลย ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ นิดนึง เดี๋ยว เราคลุกเคล้าไปเดี๋ยวก็ละลาย ก่อนทำล้างมือให้สะอาดนะคะ ล้างมือให้สะอาดแล้วนะคะ หาผ้ามาไว้เช็ดมือก่อน ก่อนอื่นก็ทำให้หมูมัน ละลายออกจากน้ำแข็งนิดนึงก่อนค่ะ อันดับแรก พอ หมูละลายหน่อยนึงก็ใส่ผง นัวลงไปนะคะ หรือว่าเขาเรียก ผงฟุ้งฟิ้งรสดีนั่นเองค่ะ ผงฟุ้งฟิ้ง คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เคล้าให้เข้ากับหมูก่อน แล้วก็ตามด้วย กระเทียมนะคะ กระเทียมบดนิดนึงนะคะ นี่ หน่อยจะชอบกินกระเทียม บางคนเขาไม่ชอบอะค่ะ บางคนเขาก็จะไม่ชอบใส่กระเทียม แต่นี่น่าชอบ หมู1 กิโลนะคะ แล้วนี่น่ะก็จะใส่ เห็ดหูหนูลงไปด้วยค่ะ นี่เห็ดหูหนู ใส่สูตรพิเศษของนี่นะคือเห็ดหูหนูนะคะ แล้วก็ จะใส่พริกไทย ต่อไปก็จะใส่พริกไทยนะคะ พริกไทยนี่นะ ตำไม่ใช้บด ใช้ตำใช้โคกตำ ค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ พริกไทยดำนะคะ มือเปื้อนเลยจับโคก เพื่อให้ไม่ได้มีติดโคกก็เอาหมูลงไป ชุบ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  ในโคกได้เลย เพราะโคกเราสะอาด กลิ่นพริกไทยออก พริกไทยออกเลยนะคะ เวลาจานให้หันหน้าออกข้างนอกนะคะ อย่าให้หันหน้าอย่าหันหน้าเข้าใส่ อาหาร แล้วคลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วอันยังเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่เลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะไปบดอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ น้ำตาลกับเกลือนะคะ น้ำตาลกับเกลือน้ำตาลสัก2ช้อนชาก็พอค่ะ สูตรของนี่นาจะไม่ใส่ชูรสนะคะ ใส่น้ำตาลแทน แล้วก็จะใส่ แป้งข้าวโพดกับแป้งข้าวโพดประมาณ2ช้อนโต๊ะแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะผงฟู2ช้อนชานะคะนี่นะเอาผสมใส่กันเลย เพื่อไม่ให้เปลืองถ้วยใส่นะคะ หน้าตักใส่ถ้วยเดียวกัน เคล้าให้เข้ากันเลยทีเนี้ย เคยทำเมื่อก่อนเนี้ยเอาเครื่องไปคลุกเคล้าใส่ในเครื่องบดผลปรากฏว่ามันไม่เข้ากัน เพราะเครื่องบดมัน บดไม่ละเอียดหรือไงก็ไม่รู้นะ นี่นะมี แค่ปันเดียว เปลี่ยนปันเอ้ย ถุงมือขาด แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เข้าให้เข้ากัน ให้ทั่วๆก่อน จะนำไปบด ถุงมือขาดเลย
I take the ornament away of the back in the